สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสิบสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมค่ายพระรามหก ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ทอดพระเนตรความก้าวหน้า การดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าหมาก ตำบลศาลาไล อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เริ่มทำการสอนนักเรียนในพื้นที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับการจัดตั้งเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าหมากในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปัจจุบันมีครูตำรวจตระเวนชายแดน หก นาย และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขพระราชทาน หนึ่ง คน มีนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โรงเรียนให้นักเรียนสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าเรียน จัดโต๊ะเรียนรักษาระยะห่างทางสังคม จัดจุดล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ และทำความสะอาดพื้นผิวที่มีการสัมผัสบ่อย ทำให้ไม่พบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในโรงเรียนนอกจากนี้โรงเรียนได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี จัดโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา โดยจัดกิจกรรมห้องสมุด เช่นการใช้สื่อการสอน แจกรูปสะกดคำ กิจกรรมเล่านิทานให้น้องฟังและซ่อมหนังสือพระราชทาน ด้วยผ้าพื้นเมือง ทำให้นักเรียนสนใจเข้าใช้ห้องสมุดมากขึ้น และมีแนวโน้มการใช้ภาษาไทยที่ดีขึ้น รวมทั้งจัดอบรมเพิ่มศักยภาพให้แก่ครู ส่วนโครงการนำร่องแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรตามพระราชดำริ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระราชทรัพย์ เป็นทุนดำเนินการจัดซื้ออุปกรณ์และวัตถุดิบเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยโรงเรียนได้ดำเนินการแปรรูปผลผลิตการเกษตร กาแฟคั่วโอ่งพันธุ์โรบัสต้าที่การคั่วควบคุมอุณหภูมิความร้อนสูงและคงที่ทำให้ได้กาแฟกลิ่นหอมเข้มข้นไม่เหมือนภูมิภาคอื่น ปีที่ผ่านมาได้ส่งจำหน่ายในชุมชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดใกล้เคียง มีรายได้ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทต่อปี นำมาเป็นทุนหมุนเวียน รวมทั้งการแปรรูปกล้วยฉาบ ซึ่งนักเรียนสามารถถ่ายทอดขยายผลให้ผู้ปกครองนำไปประกอบเป็นอาชีพได้จริง โอกาสนี้ทอดพระเนตรการดำเนินงานสุขศาลาพระราชทาน ซึ่งสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามพระราชดำริในการพัฒนาหน่วยพยาบาลที่มีอยู่ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากโรงพยาบาล สามร้อย ยอด แปดสิบ กิโลเมตร มีการเดินทางยากลำบาก ใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมง เพื่อให้เป็นที่พึ่งด้านสุขภาพของนักเรียนและราษฎร ซึ่งปีที่ผ่านมาพบการระบาดของโรคมาลาเรียในชุมชน ได้เข้ารับการรักษาเบื้องต้นที่สุขศาลาพระราชทาน ทำให้ได้รับการรักษาทันท่วงที นอกจากนี้ยังได้รับพระราชทานรถยนต์เพื่อใช้ส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินด้วย ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตเพียงพอทั้งเนื้อสัตว์ ผักผลไม้และถั่วเมล็ดแห้ง สามารถแจกจ่ายให้นักเรียนนำกลับบ้าน และได้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ขยายผลสู่ชุมชนจนเกิดผลสำเร็จ อีกทั้งมีการสอนการแปรรูปผลผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่า เช่นน้ำพริกนรกปลาป่น ขนมฟักทอง ถั่วครก และถุงดูดกลิ่นเมล็ดกาแฟ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัล กลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัด และรางวัลชนะเลิศที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในการนี้กรมชลประทานกราบบังคมทูลรายงานการก่อสร้าง โครงการฝายบ้านป่าหมาก พร้อมระบบส่งน้ำ ซึ่งมีพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ร่วมกับสำนักงานกปร.และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จัดหาน้ำให้โรงเรียนและราษฎรในพื้นที่ใกล้เคียง ปัจจุบันแล้วเสร็จพร้อมสถานีสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์หนึ่งแห่ง สามารถสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าหมาก และพื้นที่ทำกินของราษฎรในพื้นที่ใกล้เคียง จำนวนประชากร สี่ร้อยห้าสิบ คน และยังเป็นแหล่งน้ำสำหรับสัตว์ป่าในอุทยานแห่งชาติกุยบุรีด้วย โอกาสนี้ผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายหน้ากากอนามัยจำนวน เก้าหมื่น ชิ้น และแอลกอฮอล์จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตร เพื่อพระราชทานให้ครูและนักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั้ง สองร้อยยี่สิบสอง โรงเรียนทั่วประเทศ เวลา สิบสามนาฬิกาเสด็จลงณศาลาเริงวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทรงติดตามการดำเนินงาน โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรป่าละอู อำเภอหัวหินผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีนักเรียนจากบ้านป่าละอู ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง เข้ามาเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมชั้นปีที่ หก จำนวน สองร้อยสิบห้า คน มีครูตชดเจ็ดนาย ครูอัตราจ้าง สอง คน ครูผู้ดูแลเด็ก สอง คน โรงเรียนเปิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดิมเปิดเรียนวันที่ สิบหก พฤษภาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า และได้นำสื่อ หกสิบ พรรษาพระราชทานมาสอนนักเรียนที่บ้านและที่โรงเรียน ในการนี้ได้มีพระราชดำรัสเรื่องนักเรียนไร้สัญชาติบางพื้นที่อาจจะมีปัญหาเรื่องการได้รับวัคซีน
มีปัญหาเหมือน ชุมชนชายแดน อีกหลายๆแห่งที่ นักเรียน ก็อาจจะไม่มี เกี่ยวกับสัญชาติ เพราะว่าก็เป็นชุมชนที่เป็นญาติกันข้ามไปข้ามมาแต่พอถึงที่จะจะมีปัญหาเมื่อเรียนสูงขึ้น หรือว่า ใน ในช่วงเวลานี้ที่ได้พบปัญหา ก็คือ เมื่อ จะพยายามจะเดี๋ยวนี้ก็มีนโยบายที่ว่าปูพรม ฉีดวัคซีนเพื่อให้ มีการมีเรียกไง มีความต้านทานโรค เป็นหมู่ ที่เพื่อเพื่อที่ให้ทุกคนมีมีภูมิภูมิต้านทานมากที่สุดเท่าที่มากได้แต่ถ้าคนไหนที่ไม่มีสัญชาติก็จะมีปัญหาที่ก็ในการที่จะ รับวัคซีนแบบนี้ บางบางที่ก็ก็ทำได้บางที่ก็ก็ยังยากอยู่ ยากกว่าคนที่มีก็ตอนนี้ก็ ทาง มหาดไทยก็ จะเป็นเจ้าภาพในการที่พยายามแก้ไข ปัญหา ในลักษณะ นี้แล้วก็อีกอย่างที่จะเรียนต่อ ถ้าสมัยก่อนที่ทำงานใหม่ๆนั้นพวกที่ไม่มีสัญชาตินี่เรื่องที่จะเรียนต่อชั้น มัธยม ก็ยังลำบากแม้แต่ชั้นประถมก็ตาม โรงเรียนตชดนี่ก็จะ จัดการเรียนการสอนได้แต่ว่าทาง โรงเรียน ทั่วๆไปสังกัดอื่นนี่ทำได้แต่ทำได้ได้ยากยากกว่าชอบช้าง ช้างชอบอะไร
รวมทั้งแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พืชให้ผู้ปกครองที่ประสบความเดือดร้อนจำนวน หกสิบ ครัวเรือน อีกทั้งยังได้นัดหมายนักเรียนที่สอบได้คะแนน เอ็น ที และ โอ เน็ต อยู่ในเกณฑ์ต่ำมาเรียนเสริมในช่วงวันหยุดและหลังเลิกเรียนวันละ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้ได้คะแนนสอบ ได้มากขึ้นกิจกรรมนักเรียนการเรียนการสอนในเด็กชั้นอนุบาลได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้เรื่องการทำวุ้นแฟนซีสีธรรมชาติที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการเด็กครบทั้งสี่ด้านได้แก่ด้านร่างกายด้านอารมณ์จิตใจด้านสังคมและด้านสติปัญญา กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนซึ่งมีการดำเนินกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าโดยนักเรียนสามารถเป็นผู้ดำเนินการตั้งแต่จัดซื้อสินค้ามาจำหน่ายการจัดเก็บสินค้าการบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียนพบโรคหนอนพยาธิในนักเรียน สิบเจ็ด คน ทางโรงเรียนแก้ไขปัญหาโดยครูตชดให้ความรู้แก่นักเรียนเรื่องโรคหนอนพยาธิ การใช้ห้องสุขา การล้างมือก่อนรับประทานอาหาร การรักษาความสะอาดของร่างกาย และให้การรักษาเบื้องต้นโดยใช้ยาถ่ายพยาธิ กิจกรรมการฝึกอาชีพสอนวิธีการเย็บหน้ากากอนามัยชนิดผ้าใช้เอง ทั้งเย็บมือและเย็บจักรเพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองสวมใส่ในช่วงการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า กิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะความรู้ด้านการเกษตรและปศุสัตว์เพื่อนำผลผลิตที่ได้ไปประกอบอาหารกลางวัน เนื่องจากมีช้างป่าลงมาทำลายพืชผลทางการเกษตร ทางโรงเรียนได้ปลูกผักผลไม้ทดแทน และดำเนินการแก้ไขปัญหาตามพระราชกระแสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งดำเนินการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสัตว์ใหญ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำโป่งเทียมอาหารให้ช้างในแนวเขตอุทยานแห่งชาติ ทำรั้วลวดหนามหีบเพลงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเป็นการชั่วคราว ปลูกพืชอาหารช้าง ซึ่งจะดำเนินการในฤดูฝนโดยจะทำการปลูกในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเปิดเส้นทางสองแนวข้างทางให้มีทัศนวิสัยที่มองเห็นไกลขึ้นเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและประชาชนที่สัญจรไปมา ทั้งนี้ยังมีกรมชลประทานดำเนินโครงการขุดลอกฝายห้วยป่าเลาและขุดสระน้ำ ที่แล้วเสร็จเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้มีแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคใช้ในโรงเรียนและบ้านเรือนราษฎรหมู่ที่สาม บ้านป่าละอูและใกล้เคียงจำนวน สามสิบ ครัวเรือน ประชากร สองร้อย คน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่ผู้แทนหน่วยงานในพื้นที่ที่ร่วมสนองพระราชดำริเกี่ยวกับแนวทางการช่วยกันแก้ไขปัญหาช้างป่า
ปัญหาเรื่อง สัตว์ป่าที่เข้ามาในในเขตโรงเรียน ก็จะที่ที่มีมากก็จะมี ช้างแล้วก็ลิง บางบางแห่งก็จะมีลิงที่มามาเก็บ มามาเอาพืชผลแล้วก็ที่ที่มีอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็มีช้างก็ อาจจะหนักกว่า หน่อยแต่ว่าเขาก็เป็น สัตว์ที่ อยู่อยู่ในบริเวณนี้มาก่อนก็เคยเห็นมานานแล้วที่ที่เป็นแบบนี้ก็ที่เมื่อกี้ก็ได้หารือกันกับ อธิบดีของอุทยานท่านก็จะจะหาวิธีการที่จะทำให้ เราก็ได้พืชผลบ้างไม่ถึงเสียทั้งหมด แล้วก็ ก็ต้องระวังตัวบ้างเพราะว่า อย่างช้างนี่เขาตัวใหญ่ก็อาจจะ เป็นอันตรายได้ถ้าไปอยู่ใกล้ จนเกินไป ก็ต้องลองถามว่า นอกจาก จะให้เขาเข้ามาแล้ว บางทีอาจจะต้องหาที่เพาะปลูกยังไงอยู่ในป่าเพราะตอนนี้ก็อยู่อยู่ใกล้ เขต ป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ก็ถ้าเรา มีปลูกพืชที่ช้างชอบก็อาจจะให้เขาอยู่บริเวณป่าแล้วก็ ไม่ค่อยมาใกล้เราหรือจะเป็นวิธีไหนที่เขากั้นใช้ เป็นรั้ว ที่เขาจะเข้ายากแต่บางทีที่ มีปัญหาคือ ถ้าจะมีขุด เป็น คูอะไรก็ เท่าที่ทำก็ตอนหลังเขาก็ไม่ทำเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อช้างตกลงมาแข้งขาหัก ได้ ก็ อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่อง ที่ที่ต้องต้องต้องคิดกัน
องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระเทพวัชระเมธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระเทพวัชระเมธีศรีศาสนศาสตร์บัณฑิตวิมลปริยัติกิจยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม การนี้องคมนตรีจุดเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระเทพวัชระเมธีมีนามเดิมสมคิดเนาชมพูเกิดวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่จังหวัดลำปาง อุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาปรัชญาจากมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ปริญญาโทสาขา Buddhist Study จาก University of Delhi สาธารณรัฐอินเดีย และปริญญาเอกสาขาพุทธศาสนาและปรัชญา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ด้านศาสนศึกษาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ และดำรงตำแหน่งอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้ยังเป็นผู้ช่วยเลขานุการแม่กองธรรมสนามหลวง และปฏิบัติหน้าที่พระธรรมทูต ณ วัดธรรมทโรเครือรัฐออสเตรเลียเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สนองพระดำริ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมาเป็นลำดับ อาทิการจัดตั้งโรงทานช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาด ณ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จัดตั้งทุนการศึกษาสมเด็จพระสังฆราชเจ้าวาสนมหาเถระ และทุนการศึกษาสมเด็จพระสังฆราชอัมพรมหาเถระ ในนามมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เพื่อสร้างศาสนทายาทให้มีโอกาสศึกษาต่อด้านพุทธศาสนา ปรัชญา ภาษาบาลีสันสกฤต และพระไตรปิฎกศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งครัวช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า และพระราชทานเงินช่วยเหลือผู้พิการที่ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทย โดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ณ อาคารอเนกประสงค์สนามฟุตซอล มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ โดยวันนี้นายศิริรัตน์ชุมอุปการ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทานแก่ผู้แทนอำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอพยุหคีรี และอำเภอโกรกพระ รวม สามพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชุด เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า พร้อมกันนี้คณะยังมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า แก่ผู้สูงอายุยากไร้ในพื้นที่ตำบลเนินมะกอก อำเภอพยุหคีรีและวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา โดยรองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญ เชิญเงินพระราชทานเพื่อช่วยเหลือค่าอาหารไปมอบให้แก่โรงพยาบาลสนาม บ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรเพื่อคนพิการ จัดตั้งขึ้นภายในอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เพื่อดูแลรักษาผู้พิการที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการทำความดี สถาบันจึงร่วมสมทบทุนจัดทำอาหารกล่องในโครงการภารกิจข้าวแสนกล่องเพื่อชุมชนแออัดของสมาคมนิสิตเก่าอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณาจารย์ สถาบันยังได้จัดทำอาหารกล่องเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ โดยในวันนี้ได้นำไปมอบให้ที่โรงพยาบาลสนาม บ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรเพื่อคนพิการจังหวัดปทุมธานีจำนวน หนึ่งร้อย กล่อง และโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจำนวน สองร้อย กล่อง ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลนิธิชัยพัฒนาเชิญชวนประชาชนสมทบทุนจัดสร้างห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์และการพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างปราการถาวรเพื่อป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโดยการสมทบทุนจัดสร้างห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์และการพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู เมื่อหมอพยาบาลปลอดภัยคนไข้ก็ปลอดภัยมูลนิธิชัยพัฒนาเชิญชวนประชาชนบริจาคเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้ว